นี้กระท่อมน้อยย่าบุญปุปุวันที่ 10 เมษายน 2567 บรรยากาศช่วงเช้าประมาณ 7 โมงครับ วันนี้ครึ้ม มีโอกาสฝนตกแน่ครับ เช้านี้เรามาทำหมี่ขาวสี่รส ทานกันดีกว่าครับ บรรยากาศ ครึ้ม นี่คือ ส่วนผสมหรือ เครื่องเคียงก่อนหนึ่งก็ตีไข่ ลงในกระทะ ครับเป็นไข่ไก่ครับ4ใบ ก็ ทำไข่ให้สุกเอาไว้ผสมแล้วก็โรยหน้า ดิดผัดหมี่ก็ได้ ตำรามาจากแม่ปิ่นเหลืองทองคำแม่ของผมเองฮะแกสอนผมมาเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วแกผัดให้กินแล้วก็จดจำไว้ ก็ถือว่า ก็ได้วิชามาตรงนี้ ผัดหมี่สี่รสนี่หมายถึงว่าเปรี้ยวหวานมันเค็มครบเครื่องครับ หอมกระเทียมเจียว ครับแล้วก็มีลูกชิ้นหมูยอส่วนผสมที่ลงไปผัด นี่ก็ มาตีน้ำสามรสแล้วก็ใส่เส้นหมี่ลงไป ครับ เพื่อจะลงไปผัด ให้ได้รสชาติสี่รส จนกว่าน้ำจะแห้ง งดลง หลังจากนั้นก็ใส่ผัก มีผักกาดขาวแล้วก็ถั่วงอก ลงไปคนผัดให้ทั่วๆจน เส้นหมี่ มีความรู้สึกว่าแห้ง ใส่ไข่ใส่หอมที่เราเตรียมไว้คน ผัดให้กับหมี่ให้ทั่ว แล้วก็หน้าตาออกมาเป็น เช่นนี้ครับ ครับเชิญครับเพื่อนๆมาร่วมทานกันวันนี้